สวัสดีครับผม วันนี้ครับผมได้คุยกับพ่อขามครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับพ่อขามเพิ่นบอกว่าเพิ่นถูกเลข 95 เลขบนครับ หลังจากที่ว่าถูกเลขแล้วพ่อขามเพิ่นมาฝันต่องวดเลยครับ มาฝันว่า ศพครับ บอกเลขในป่าช้า เดี๋ยวเด้อผมอ่านถืออ่านผิดตรงนี้เนาะ ศพในป่าช้าบอกเลข บอกกลับกัน ศพครับบอกเลข ก็เลยถามว่าพ่อครับพ่อฝันหลังจากที่เลขออกได้บอก แม่นครับเพิ่นฝันหลังจากที่เลขออก แล้วก็มาฝันเลย มาฝันว่า ศพในป่าช้ามาบอกเลข ซึ่งพ่อขามเพิ่นบอกว่าเพิ่นเนี่ย ได้ไปทำธุระกับ พระ หลายรูปหลายองค์เลยล่ะ เหมือนครับ ในความฝันนะครับนี่คือเหมือนกับว่าพระในวัดเพิ่นจะมีงานอย่างสักอย่างครับ เพิ่นก็เลยไปถางปงถางหญ้าเพื่อจะทำพิธีอย่างสักอย่างครับ ซึ่งพ่อขาม ก็ไปช่วย พระนะครับซอยตัดยงตัดหญ้านะครับอยู่ในป่าช้า แต่พอตัดไปตัดมาครับ ในความฝัน มันมืดมานี่ จริงๆแล้วในความฝันคือมันประมาณช่วงเที่ยงๆบ่ายๆแหละแต่ มันกลับกลายว่ามันมืดมันครึ้มเพราะว่าฝนมันจะตกครับ ท้องฟ้าจากสว่างมันก็เลยกลายเป็นครึ้มก็เลยมืดครึ้มหมดเลยบัดนี้ มันก็เลยเหมือนกับเป็นช่วงเวลากลางคืนบัดนี้ จากสว่างสว่างกลายเป็นมืดตึ๊บ เป็นตาย้านครับ ซึ่งพระในความฝันน่ะพ่อขามครับจำไม่ได้ครับว่ามีกี่รูป แต่ว่าที่แน่ครับมีโยมคือพ่อขามแค่คนเดียว ซึ่งมันมืดแล้วครับบัดนี้ พากันแบบ ไฟฉายกับบ่มี ไฟแช็กกับบ่มี <coughs> มีแค่เสียม กับมีดว่าซั่น บัดพอมันแจ้งๆกับบ่เป็นตาย้านเด้หลังจากที่ว่ามืดปุ๊บ ต่างคนต่างย้านมาดิต่างคนต่างฮ้อง <coughs> พระนู่นพระนี่อยู่ไส โยมขามอยู่ไสอยู่นี่อยู่นั่นอยู่ไสสนะพากันฮ้องตะโกนหากันสิครับ มันมืดอิงติ่งแนมบ่เห็นเลยสักคนนะครับพ่อขามครับ เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวมาเนี่ยจริงๆแล้วในความฝันน่ะพ่อขามแกบอกว่ากะพระรูปนั้นห่างกันประมาณ2เมตรพระรูปนั้นห่างกัน3เมตร ซึ่งพ่อขามครับแกก็อยู่ประมาณกึ่งกลางจ้ะนะแกก็ว่า กับบ่ห่างกับแนมเห็นแบบสายตาคือแนมเห็นพระรูปนั้นรูปนั้นครับแนมเห็น แต่ในความฝันแกบอกว่า หลังจากที่มืดเสร็จปุ๊บ มันมืดมาเนี่ย แนมหาพระรูปใดก็บ่เห็นมานี่มันมืดจริงๆเลยคือกับตาเฮาแบบว่า <coughs> หลับตาเลยพ่อท่าน หลังจากนั้นครับสักครู่หนึ่ง พระรูปนั้นก็ตะโกนหาว่าเจ้าอยู่ไสเจ้าอยู่ไสพ่อขามครับก็ตอบว่าผมอยู่นี่ครับผมอยู่นี่ครับประมาณนั้นครับ บัดสักพักหนึ่งครับ มือปริศนาครับมาจับมือพ่อขาม พ่อขามครับเพิ่นก็คิดว่าเป็นพระ บัดพ่อเอามือครับมาจับมือพ่อขามพ่อขามก็จับปุ๊บมาเนี่ย พ่อขามหูสึกเลยทันทีครับมันเย็นละเยือกขึ้นมาฟืดเลยว่าซั่น พ่อขามครับแต่ก็ไม่รู้นะว่าเป็นใครแต่หูสึกว่าเจ้าของอ่ะ จับเนี่ยตอนจับน่ะมันเย็นละเยือกฟืดขึ้นเลยแต่ก็รู้สึกว่าอุ่นใจ อย่างน้อยก็ มีหมู่แล้วว่าเพิ่นว่ามันมืด บัด เหมือนกับแต่เฮาแบบคือคนตาบอดงุมทางครับงุมทาง แต่ว่าแปลกแฮงครับ มันมืดแนมบ่เห็นเลยแต่ว่า คนที่จับมือพ่อขามครับย่างปุ๊บพาพ่อขามย่างวับวับวับย่างปั้นแบบแจ้งๆเลยว่าซั่นเหมือนกับคนรู้ทาง พ่อขามกับงุมทางครับงุมทางเลยจังซี่นะแต่ว่ามือเนี่ยก็จับกันอยู่สินะ พอจับไปจับมาครับพ่อขามก็รู้สึกว่า เสียงนี่คือมันเงียบเนาะเสียงมันเงียบมืดเลย พระเพอะก็บ่ได้ยินเสียงเลยรู้สึกว่ามันได้ยินเสียงเงียบสงบเหมือนกับเสียงจิ้งหรีด มีสินะครับอยู่ในความฝันอยู่ในป่านะครับ ซึ่งมันก็มืดมากพ่อขามก็สบายใจนะยังมีคนจับมืออยู่ว่าซั่นแต่บ่ฮู้นะครับว่าไผจับมือแกครับ สุดท้ายครับพ่อขามเนาะ ก็จับมือไปจับมือมาจับมือไปพ่อขามก็เลยแบบ ถามขึ้นว่า ไปไสน้อพระน้อ สิพาข่อยไปไสน้อว่าซั่นนะครับตะโกนถามไปเลยครับทั้งที่ไม่รู้หรอกครับว่าใครจูงมือพ่อขามคิดว่าเป็นพระนะครับจูงมือเพราะว่าทุกคนครับเป็นพระหมดเลยมีแค่พ่อขามคนเดียวครับที่ว่าไม่ใช่พระ พ่อขามก็มั่นใจครับว่ามีพระแหละมาจูงมือแกนะจางไปด้วยกันอย่างน้อยก็มีเพื่อนพ่อขามก็ถามมาเนาะไปไสน้อพระน้อว่าซั่น สิพาไปไสน้อสินะครับซึ่งพยายามตอบพยายามถามหลายครั้งครับแต่ว่าไม่มีคำตอบจาก ตอบกลับมาสักครั้งครับ บัดพอสักครู่นึงครับ จู่ๆครับเขาก็ปล่อยมือพ่อขามครับ ปล่อยมือพ่อขามปึ๊ด พ่อขามก็ลืมตาขึ้นครับมันกลายเป็นจุดเทียนเป็นแสงเทียนขึ้นมาครับโอ้ยขนคิงลุกเลยกลายเป็นเสียง แสงเทียนครับอยู่ใน กระต๊อบเก่าๆอ่ะเป็นเหมือนกับ กระท่อมเก่าๆเล็กๆครับ กระท่อมเก่าๆเล็กๆอยู่ พ่อขามครับก็แนมขึ้นมา แนมไปข้างหน้าครับขนคิงลุกยาวเลยครับซึ่งมันเป็นคล้ายๆว่าเป็นเขาดอยครับดอยศพไว้สินะพ่อขามขนคิงลุกยาวเลยแนมซ้ายแนมขวาแนมหลังครับไม่เจอพระซักรูปครับ เจอแค่หลุมศพแล้วก็ตัวเองครับยืนอยู่ว่าซั่นขนลุกยาวเลยแนมหาไผก็บ่เจอบ่นี่พ่อขามก็เลยนึกในใจ กูมาได้จังได๋น้อไผน้อกูพากูมาน้อว่าซั่น หายังไงก็ไม่เจอครับ เบ็ดเสร็จครับมานี่ พ่อขามครับตะโกนเสียงดังเลยครับตะโกนใหญ่ว่าซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่ครับแต่ก็ไม่มีใครได้ยินพ่อขามสักคนครับ แล้วจู่ๆครับ หยดน้ำตาเทียนไหม หยดน้ำตาเทียนครับ มันไหลลงมาครับ มันไหลลงมากลายเป็นตัวเลข มันไหลลงมากลายเป็นตัวเลขไหม อันที่ว่าอยู่ข้างๆ ดอยศพอยู่ในปูนนะครับ มันกลายเป็นตัวเลขที่ว่าพ่อขามแกเห็นชัดเจนมากครับ คือตัวเลข 065 มันกลายเป็นตัวเลข 069 นี่คือตัวเลขที่พ่อขามเห็นครับ มันเป็นน้ำตาเทียนครับ มันไหลลงมา ซึ่งรอบข้างครับ มันมีแต่ความมืด กระท่อมเล็กๆครับ ที่ว่าพ่อขามยืนครับ มันเป็นเหมือนกระท่อมที่ว่าเขาเอาศพมาฝังไว้สินะ ตัวเลขชัดเจนไหมครับ คือ 065 หรือ 069 นะครับ ที่ว่าพ่อขามจะเห็น ซึ่งหลังจากนั้นครับ เทียนครับ มันดับปึ๊บลง มันดับปึ๊บลงครับ มืดสนิทเลยครับบัดนี้ แล้วเทียนมันฟึบขึ้นมาเนี่ย ตัวเลขที่พ่อขามเห็นครับ มันหายไปครับ มันกลายเป็นตัวเลขตัวใหม่แทนครับบัดนี้ ซึ่ง 65 กับ 69 เนี่ยมันยังอยู่ครับ แต่ว่าน้ำตาเทียนครับ มันกลายเป็นเลข 3 ข้างหน้า ก็คือมันกลายเป็นเลข 365 หรือ 369 นะครับ 65 ยังอยู่ 69 ยังอยู่ครับ แต่ว่าตัวหน้ามันหาย มันกลายเป็น 365 หรือ 369 รอบแรกเห็นเป็น 065 069 ครับ นี่คือตัวเลขที่พ่อขามเห็นครับในความฝัน หลังจากนั้นครับ เทียนมันก็ดับลงฟึบ แล้วก็มันกลายเป็นแบบมืดขึ้นมาเลยครับ แล้วก็จู่ๆครับ มีคนมาสะกิดข้างหลังพ่อขาม หันไปครับ หันไปข้างหลังเป็นพระ พ่อขามสะเดิดตื่นครับ สะดุ้งตัวตื่นขึ้นมา ตกใจยาวเลยว่าซั่น โอ้ยว่าซั่น ข่อยนึกว่าแต่ข่อยไหล นอนไหลตายว่าซั่น แต่ถ้าบ่มีพระมาสะกิดข่อย ข่อยคือสินอนไหลตายเพิ่นว่า นี่ครับ ลักษณะเหมือนกับคนนอนไหลตายครับ ถ้าหากว่าไม่มีใครสะกิด ถ้าหากว่าไม่มีใครเรียกครับ ตายแท้ๆเพิ่นว่า พ่อขามเป็นคนบอกครับ ออกจากปาก บ่ฮู้ว่าไผดึงมือเข้าไปครับ อู้ ขนคิงลุกเลย ขนคิงลุกเลย ถ้าถามว่าเป็นหยังคือขนคิงลุก คือคนเฮาครับ ถ้าพูดลักษณะแบบนี้น่ะ มันต้องขนคิงลุกน่ะ มันฮู้สึกว่ามันก็เป็นตาย้านครับ พ่อขามก็เลยเอาตัวเลขมาเล่าให้ฟังครับ บางคนอาจจะฟังเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะครับเนาะ แต่อันนี้คือพ่อขามก็ว่า โอ้ ฝันแปลกๆว่าซั่น สิถืกเลขอีกบ่หรือวะ รอเบิ่งครับ 1 มีนาคม 66 ครับผม 67 ไหม ตัวเลขอาจจะมาก็ได้ ขอบคุณหลายครับผม สวัสดีครับผม